มื้อนี้มาส้มดอกไม้ โอ้ยพอสั่งง่ายไปแล้วครับ มันมันจัดมาแล้วจักเถื่อ ต้นหยังต้นชงโคอู้ดอกสี สีม่วงงามครับ อืม ต้นชงโคครับบัดนี้ก็ ฟังพุ่นเห็นบ่พุ่นโอ้ ดอกเหลืองๆดอกเหลืองๆดอกหยังพุ่น
เหลืองปรีดียาธร
ปีดียาทรสีเหลืองครับพี่ อันนี้ต้นมะยมแดงที่ย้ายมาเมื่อวานนี่ครับพี่น้องพูด ขุดหลุมลึกซ้ำใดบางพุ่นท่วมหัวปึ๊ดเห็นบ่สิเฮ็ดน้ำตกเฮ็ดอันหม้องเลี้ยงปลาต่อเนื่องออกมา พุ่น ดอกไม้สวยๆเห็นไหมครับนี่โอ้ ฝั่งนี่เรียบร้อยนี่สะพาน ห่าน ดอก แดงๆจิ้งครึ่งนี่ดอกอย่างนี้
ผู้นายพล
ดอกผู้ในพลพี่น้องดอกผู้ในพลที่เป็นช่องามเป็นผู้ งาน ฟังพุ่นกะ ต้นชบาพุ่นเห็นว่าดอกชบา น้ำตก ไม้เลื่อยไม้เลื่อยซื้อว่าจังไดก่อน
เหลืองชัชวาล
เหลืองซะเอ้าเมียคือฮู้จักเบิดทุกอย่างทุกแนวแต่เพิ่น งามบ่ <laughs> คนซื้อมาเด้อ ดอกไม้ครับพี่น้องจัดสวนแบบบ้านๆครับ ดอกอะไรนี่ นี่ต้องถามเด้
พุทธชมพู
พุทธชมพูโอ้ยดอกไม้หลายๆเด้เบิ่งเด้อสิพาเบิ่งอีหยังอันมีอันน้ำอยู่นะ มีน้ำมีน้ำ
ปาล์มพัดจีบ
ฮะ
ปาล์มพัดจีบ
ปาล์มพัดจิต โห ดอกเหลืองๆงามบ่ครับ ถ้า ต้นอันจำปานี่ตัดมาเสียบบังคับมันก็ติดแล้วเด้อพี่น้องเอามาตามมาติด เพิ่นเฮ็ดหินนี่นะบ่ว่า พุ่นดอกเข็มน้อยๆก็งาม ดอกเข็มเล็กจะสวยครับเพิ่ง ชบาก็งาม ต้นอัน ส้มโอก็อยู่สูงแท้พุ่นโอ้ยพวกส้มโอผู้ใดสิเก็บได้เนาะนี่เนาะอืม
ต้นนั้นน่ะต้นนั้นสร้อยสายเพชรเป็น
อืม
เดี๋ยวก็เป็นดอก
สร้อยสายเพชร ตัวนี้บ่นี่วะตัวนี้บ่สร้อยสายเพชรครับพี่น้อง มื้อนี้มาส้มสวนครับเบิ่ง อันนี้ต้นอะไรนะนี่ ยายว่าจะเอาเอา
ต้นจัง
ต้นจังไปเอาไปกินอยู่ซั่นเพิ่นว่า
ต้นสาร
ต้นชบาต้นนี้นะมันจะเป็นดอกใหญ่เห็นบ่
ดอกขาว
ดอกขาวใหญ่แต่ว่ามันไม่สวยครับ มันบ่คือดอกชบาบ้านเฮาอืม อืม อันนี้ก็จะเป็น พูดนะครับเห็นบ่ โอ้ย งามเหลืองโอ้มันเหลืองม่วงเต็มต้นจักหน่อยต้นอันต้นจันนี่ก็ดีออกมานี่ต้นจัน ต้นจันในสีส้มครับต้นจานฝั่งนู้นผมซื้อซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่จะเป็นต้นจานแบบ สีเหลืองเคยเห็นบ่หายากครับนี่ต้นนี้ต้นนี้ นี่แหละครับอยู่ในพื้นที่บ้านพื้นที่ก็บ่ได้กว้างบ่ได้หรอกแต่ว่าต้นสูงๆนั้นต้นอีหยังเกาะหลังๆนั่น สูงนั่น
อันนี้เหรอ
อ่า
ต้นปีบ
ต้นปีก เออ
ปีบปีบ
เออ
ต้นปีบ
ต้นปีบเคยเห็นมาหอมใบดอกขาวๆเป็นช่อ
อันนั้นก็ต้นแคนา
ต้นแคนาก็มี นี่ต้นแคนาดอกขาวต้นนี้กำลังซื้อมาตะกี้ซื้อมาต้นบักไงเลยซ้ำคนล่ะฮะ
อันนี้กาละเวก
เอากะละเวกก็มีคนตั้งหลังคนครับเบิ่งนี้ต้นไม้เป็นต้นไม้แปลกๆขึ้นนั่ง อ่ะยินดีมีแห้งทุกคนครับ สุดยอด